าน สติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างแล้วก็งาน สติใช่ไหมอ่ะฟังนะพอสติปุ๊บ
อืม
ดึงงานเข้ามาแล้ว
อืม
เอ็ม เอส อาร์
ว่าง
ให้มันสำเร็จ ไปชั่วขณะชั่วขณะของมัน ว่าง ตอนนั้นตัวตนไม่มีแล้วใช่ไหม สำเร็จไหมแป๊บเดียวก็สำเร็จแล้วงาน
อืม
แล้วสำเร็จดีเลยนะ
อืม
พอสำเร็จปั๊บ ก็กลับมาที่สติใช่ไหม
อืม
ดึงตัวใหม่สติเป็นตัวดึง ดึงตัวใหม่งานที่จะดำเนิน ตัวใหม่เข้ามา
อืม
พอดึงเข้ามามันนิ่งแล้วเนี่ย
อืม
สมาธิมันเกิดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ็ม เอส อาร์ จะทำอะไรนะให้มันสำเร็จยังไง ให้เป็นรูปแบบแบบไหน แล้วก็ ว่าง
อืม
แล้ว